พี่น้องคะผู้หญิงเฮาเรื่องความสวยความงามยอมกันบ่ได้อีหลีค่ะพี่น้องมื้อนี้แอดมินกินเที่ยวสตึกออนไลน์ค่ะพามาแนะนำร้านสักคิ้วพี่พลอยค่ะเดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศด้านในนะคะว่าเพิ่นมีเฮ็ดอีหยังแหน่ค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กินเที่ยวสตึกออนไลน์นะคะเราก็อยากจะสอบถามพี่พลอยนะคะว่าร้านพี่พลอยรับทำอะไรบ้างเนาะ อยากให้พี่พลอยนำเสนอหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทางร้านนะคะรับบริการทำหลายอย่างนะคะมีตั้งแต่สักคิ้วนวดหน้าต่อขนตาทาเล็บเจลนะคะก็การนวดของเราก็จะมีเป็นนวดยกกระชับนะคะนวดผ่อนคลายเล็บก็จะมีการเพ้นเล็บนะคะมีตัดหนังค่ะเพราะว่าตอนนี้เราก็มีผู้ช่วยสามารถทำได้หลายอย่างค่ะ
อ๋อ พี่น้องคะแต่ว่าเราก็อยากทดสอบเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมีลูกค้าหลายค่ะเราก็เลยสิขออนุญาตทางร้านนะคะทางลูกค้านำเนาะว่าสิขอเบิ่งจักหน่อยว่าเฮ็ดจั่งใดได้บ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
โอเคค่ะไปเบิ่งกันค่ะ
ค่ะค่ะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ขั้นตอนของการทำความสะอาดหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็น คอร์สนวดหน้าของเราจะมี3ขั้นตอนนะคะ จะมีขัดนวดแล้วก็มาร์ก ขั้นตอนนี้อยู่ในการทำความสะอาดหน้าค่ะ ผงที่ใช้ขัดหน้าจะเป็นของ Golden Herb นะคะ จะเป็นสมุนไพรค่ะ จะไม่มีการแพ้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรล้วนๆทั้งหมดอะค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการโอโซนนะคะ
อบโอโซนช่วยเรื่องอะไรคะ
เปิดรูขุมขนค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการนวดหน้านะคะ
นวดนี่เราใช้อะไรคะครีมเหรอคะ
ตัวนี้จะเป็นครีมของ Golden Herb นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่นี่จะใช้ของ Golden Herb ทั้งหมดเลยค่ะ การมาร์กหน้าของเรานะคะ เราใช้มาร์กผลไม้นะคะ ตัวนี้จะเป็นมาร์กแอปเปิลนะคะ ของ Golden Herb จะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวนะคะ ทำให้ผิวชุ่มชื่นค่ะ ชะลอริ้วรอยนะคะ ช่วยให้ผิวกระชับ กระชับรูขุมขนด้วยค่ะ อุปกรณ์ของทางร้านนะคะ ผ่านการฆ่าเชื้อโดยการนึ่งด้วยความร้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่อขนตา อุปกรณ์กดสิวนะคะ เกี่ยวกับใบหน้า เราผ่านการฆ่าเชื้อทุกขั้นตอนค่ะ
พี่น้องคะหลังจากที่เฮาเบิงวิธีการนวดหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะเฮาก็อยากสิให้พี่พลอยนะคะแนะนำพิกัดร้านอยู่ตรงไหนเบอร์โทรศัพท์ติดต่อถ้าลูกค้าสนใจมาจะทำยังไงนะคะ
ค่ะ ร้านนะคะ ชื่อร้านพี่พลอยสักคิ้วนะคะ อยู่ซอยหน้าโรงเรียนบ้านสตึกนะคะ เบอร์โทรศัพท์ 0926142895 ค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่จะสะดวกเข้ามานะคะ ให้โทรจองล่วงหน้าก่อนนะคะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะมาทำจริงๆนะคะอย่าลืมนะคะลูกค้าร้านพี่พลอยเยอะพอสมควรนะคะวันนี้เรามาถ่ายทำรายการเราก็อุ๊ยลูกค้าเยอะจังเราจะถ่ายทำได้ไหมแต่ก็โอเคนะไม่ใช่อุปสรรค <laughs> เวลาลูกค้ามาทำเนี่ยลูกค้าจะโอนหรือว่าเป็นเงินสดรับแบบไหนคะ
ค่ะ ค่ะลูกค้าสามารถสะดวกได้ทั้ง2ช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าบัญชีเลยหรือว่าจะเป็นเงินสด แล้วก็ของเราก็เข้าร่วมโครงการรัฐด้วยค่ะเราชนะสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแล้วก็คนละครึ่งก็มีม33ด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อพี่น้องคะรับโครงการทุกอย่างของรัฐค่ะลูกค้าท่านไหนที่ได้สิทธิ์นะคะอย่าลืมมาใช้สิทธิ์กันนะคะเพื่อความสวยความงามของเฮาค่ะค่ะฝากด้วยนะคะ